การแข่ง G3 เพื่อชิง Wizard Rod สีทอง Bey Passport คืออะไร G3 คืออะไรทำยังไงถึงจะแข่งได้ไปดู beyblade X สวัสดีครับผม zombiesensei ครับ ใครก็ตามที่เล่น beyblade มาได้สักพักหนึ่งหรือว่ากำลังเพิ่งเริ่มต้นเข้าวงการเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินเรื่องของ G3 ถ้าให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆว่า G3 คืออะไร การแข่งรายการเล็กๆ ที่จัดโดย Official หรือตัวแทนจำหน่ายอย่าง KC Toy เลยนะ โดยสถานที่จัดเนี่ยก็จะหมุนเวียนไปตามห้างครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้างเดอะมอลล์หรือห้างสยามทาคาชิมายะ หรือตามเซ็นทรัลเวิลด์หรือเซ็นทรัลสาขาต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะจัดอยู่ในโซนของเล่น และถามว่าชนะรายการนี้ไปได้อะไร ได้รางวัลพิเศษเป็น Wizard Rod สีทอง ซึ่งหาซื้อที่ไหนไม่ได้เด็ดขาด หรือคุณจะไปขอซื้อต่อจากแชมป์ก็ได้ ก็สามารถตามได้ที่เพจของ KC Toy beyblade X เลยนะครับ และถามว่าเงื่อนไขในการเข้าคืออะไร หนึ่งคือคุณจะต้องมีสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้เรียกว่า beyblade Stamp Passport แล้วถามว่าวิธีได้มาคือยังไง ที่ไหนมีงาน G3 นะครับ ให้เราไปที่นั่น แล้วก็ซื้อของภายในวันที่มีงาน ขั้นต่ำ500 บาท แล้วก็นำไปเสร็จไปแลกกับ staff ครับ ก็จะได้ Stamp Passport นี้มา และกฎพื้นฐานในการแข่งที่หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วหนึ่งเลยคือ beyblade ทุกตัวจะต้องเป็นของแท้ทาคาระโทมี่เท่านั้นครับ เตรียม beyblade 3ตัว ชิ้นส่วน 9 ชิ้นส่วน ห้ามซ้ำกันเลยนะ ก็เป็นกฎของการแข่งขันทั่วไป พวกตัวพิเศษจากแอปอะไรแบบนี้ใช้ไม่ได้ในไทยนะครับ พูดง่ายๆ คืออะไรที่หาซื้อได้จากร้าน Official ของไทยอ่ะลงแข่งได้หมดทุกอย่าง เราก็รู้เรื่องของ G3 กันอย่างคร่าวๆแล้ว ผมก็อธิบายแบบไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะไปแข่ง G3 เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่าการแข่งขัน G3 ของผมในวันนี้จะเป็นยังไง จะต้องทำอะไรบ้างในการไป ก็ไปดูกันเลยครับ อีกซอตอนนี้อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ คลิปนี้มันอาจจะแบบเร็วๆนิดนึง เพราะว่าทีแรกจะมากันนัดกันมา 3 คน แต่สุดท้ายเหลือคนเดียวครับ คลิปนี้จะได้ลงหรือบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างนะ อยู่ G3 แล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ โอ้มีของขายเยอะด้วยวันนี้ นี่ให้น้องแนะนำการลงทะเบียน G3 ครับ เพิ่งมาครั้งแรก แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย
ไปเลยครับผม ครับผม
ลงทะเบียนครับ ลงทะเบียน
ลงทะเบียนมาอันนี้เป็นเบพาสปอร์ตแล้วครับผมโอเค
ครับผม
แล้วก็สแกน QR code นะ
QR code
สแกนเสร็จเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ชื่อเรียบร้อยเลย ใส่ชื่อแล้วก็ใส่เรียบร้อยไป
โอเค ชื่อก็คือชื่อที่ตรงกับอันนี้เลย
อะไรก็ได้ที่เขาเรียกว่าอะไรแบบประมาณว่าแบบที่เราอยากให้เรียกใช่
อะไร อ๋อโอเคได้ครับ
อันนี้คือทำช่องเลยเด็ก ๆ รู้จัก
ใช่ครับทำช่องเบเบดครับ
ใช่ไหมอ๋อเด็กๆรู้จัก
ใช่ครับ
อ๋อ
เอามาเย้เย
เย้้
ตอนนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ในชื่อของซอมบี้เซนเซอยู่สาย A นะนี่ตรงนี้เขาจัดที่ไว้ให้นั่ง ก็นั่งได้งั้นเรา standby ก่อนสวัสดีครับ <laughs> เป็นไง สายอะไรเรา
สาย A ครับ
โอเคเหมือนกัน
วันนี้พี่สาย A
A เหมือนกันแต่ตอนนี้สาย A เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
ในคลิปด้วย
ตอนแข่งกันว่าจะเป็นยังไง
พี่ยังไม่ได้อยู่ในคลิปเลย
เด็กๆก็เต็มเลย สนุกดีครับตอนนี้กำลังรอเรียกแล้วครับ ยืนอยู่ข้างคู่แข่งด้วย นี่คู่แข่งผมนะครับ
พี่ดัมมี่
<laughs> เราเจอกันคู่แรกเลย เอามือให้หน่อยนะครับ
พี่ดัมมี่ขอถ่ายรูป
ขอบคุณครับ การแข่งขันรอบแรกของผมตัวแรกผมเลือกใช้เป็นโคบอลดากูนเจอกับฟินิกวิงผมใช้เป็น 770 บิต L หวังจะตีให้แรงขึ้น และตั้งใจจะมาดูดหมุนช่วงปลายเกม แต่เหมือนจะวิ่งเยอะและโดนตีเยอะไปหน่อย โดนฟินิกวิงตีแต่ละทีคือสะดุ้งไปทั้งสนาม มาวัดผลช่วง phase ท้ายของเกมก็สู้แรง spin ไม่ได้ครับ Spin finish. ตัวที่2 Shackscale เจอกับ Shackscale ของผมใช้เป็นบิดคิกนะครับ แต่ของคู่แข่งใช้เป็นบิดโลลัชเรียกได้ว่าเป็นบิดที่ตีโหดทั้งคู่ครับ ทั้งคู่ก็ควงกันมาจ่อกันจะตีอยู่หลายทีก็ปะทะกันอย่างรุนแรงครับ แต่ของผมโดนปะทะแรงจนออก over แบบกลับมาไม่ได้อีกเลย ตัวที่ 3 ผมลองใช้เป็นซามูไรคาลิเบอร์ที่เพิ่งได้มา เจอกับ Wizard Rod ดูซิว่าจะรอดไหมพยายามตีเขาอยู่หลายทีนะครับ ซึ่งค่อนข้างตีแรงเลย แต่ว่า Wizard Rod เขาค่อนข้างเหนียวมาก ก็ตีกันไปตีกันมาสุดท้ายแรง spin ก็สู้ไม่ไหวครับ ผมแพ้ 4-0 เลย ตกรอบแรกเลย <laughs> เก่งครับเขาเก่งมากจริงๆ combo เขาดีด้วย อันนี้มันเป็น combo ใหม่ที่แบบผมเพิ่งจัดเมื่อคืนว่าอยากลองเล่นแบบนี้ดู แล้วก็ไม่ work ครับ เดี๋ยวรอบ 2 เดี๋ยวลองเปลี่ยน combo ดูว่ามันจะดีขึ้นไหม มาดูว่าเราจะจัดอะไรดีตอนนี้นะครับ เจอกัน โอเคเมื่อกี้ซ้อมกับน้องๆ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ คือว่า beyblade มันชนกันแล้วก็มันเด้งใส่มือ อันนี้เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ ใส่ถุงมือเล่นก็ดีนะ เพราะว่าเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ โอเคได้ปัตเตอร์แล้วน่ารักดี แข่ง beyblade ไม่ได้แชมป์แต่ได้แผล และนี่ก็คือ Wizard Rod สีทองนะครับ ที่ผมได้ยืมพี่เขามาถ่าย เมื่อกี้พี่เขาตึงมากผมดูการแข่งอยู่
ฝากทีมด้วยครับ
ทีมอะไรครับ
บีสไลเกอร์
อ๋อผมเจออยู่โหดมากตึงๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
ผมชื่อครับ ขอบคุณครับ รอบที่ 2กำลังเริ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้สาย A เหมือนเดิม
ผมได้สาย A
สาย A เจอกัน เฮ้ย เจอกันก็แย่ดิ พี่ก็แพ้ดิ <laughs> ผมจะเอาคาซามิเบิร์ดเป็นแบบอย่างครับ ผมจะเป็นชายผู้ไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าจะแพ้รอบแรกไป แต่ว่ารอบ 2 ยังรออยู่ เจอกันรอบ 2 มาดูกันว่าจะเป็นเหมือนรอบแรกไหม เมื่อกี้ผม set combo ใหม่แล้ว ซึ่งลองเอาไปใช้กับสนามซ้อมดู เขาก็ใช้เป็นแบบ 3 on 3 นะ แล้วผลปรากฏว่ามันชนะแบบชนะถี่มาก ชนะตลอด Shackscale 960 คิก แล้วก็ Phoenix Wing 760 Low Rush และสุดท้ายก็เป็น Nightmare 160 Rush ครับ Nightmare ทำแต้มไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ Shackscale กับ Phoenix Wing ค่อนข้างโอเคเลย สนามซ้อมเก่งจัง เดี๋ยวไปดูสนามจริงแล้วกัน ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ตามนี่แล้วครับ
กดติดตาม เอ้ย ต้องกด2ทีหรือเปล่า เอากดเฮ้ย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 
ประมาณที่ออกช่อง
ประชากรตัวอย่างนะครับ เยาวชนตัวอย่าง ไปประกาศในห้างดิ ไปประกาศ
สวัสดีครับพี่เอ
เอ้ยวาคิลี่โว ของพี่ยังไม่มาเลย ว้า
พี่จะ
การแข่งขันในรอบบ่ายคู่แรกผมใช้ Shackscale ครับ Shackscale ก็เจอกับ Shackscale ตัวยอดฮิตจริงๆ meta นี้ผมก็ตีกันไปตีกันมาตีกันไม่โดนครับแต่ตอนหลังเหมือนผมควงได้เคาะไปหนึ่งทีเข้า Extreme Finish ทันที ตัวที่2 Phoenix Wing เจอ Wizard Rod ทีแรกใจหายนึกว่าจะไม่ชนะ spin แต่ตีเขา burst finish ได้อย่างสวยงามครับรอบนี้ผมเข้ารอบ 4-0 เมื่อกี้ชนะแบบสวยงามมากๆเลย ก็เดี๋ยวรอแข่งรอบที่2สุดยอด
นะ Zombie Sensei นะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะในวงการ beyblade ตอนนี้นะพบกับใครธันวา น้องธันวานะ
คู่ที่ 2 ครับ ตัวแรกผมใช้เป็น Shackscale เจอกับเพอร์ซิอุสดาร์กและพอถึงจังหวะ shoot เหมือนน้องเขา shoot พลาดลงหลุมไปเองน่าเสียดาย ตัวที่ 2 ผมใช้ Phoenix Wing เจอกับเพกาซัสบัสสีแดง สีแดงเจอสีแดงก็ต้องแรง 6 เท่าดิ มาเลยครับผม shoot ลงไปแล้วแล้วก็เคาะไป 1 ทีออก over finish ได้สวยงามมากรอบนี้
เซเข้าสู่รอบต่อไปครับ
เดี๋ยวลุยต่อครับ ไม่รู้จะไปได้ลึกถึงแค่ไหนวันนี้นะ สุดยอดสนุกมาก วิลอตทองจะเป็นของผมหรือเปล่า ตัวแรกผมใช้ Shackscale เจอกับ Shackscale ครับ แต่รอบนี้เหมือนว่า Shackscale ผมมันซิ่งเกินไปนิดนึงออกเองเลย over ตัวที่2 Phoenix Wing เจอกับโคบอลดากูนอันนี้ผมตั้งใจจะตีให้แรงๆครับ เผื่อว่าโคบอลดากูนจะไม่ได้ spin ตีไปตีมาไม่ออกสักที แต่ก็โชคดีครับที่ผมตีจนเขาเอียงล้มได้ได้มา 1 แต้ม ตัวที่ 3 ผมว่ายากมากเพราะว่า Wizard Rod ของน้องเจอกับไนท์เมลของผม ซึ่งไนท์เมลของผมดันไปใส่ Bit Point ผมเปลี่ยนเป็น Bit Point นะครับลืมบอกแรง spin จะไปสู้ Wizard Rod ได้ยังไงก็แพ้ spin ไปสิครับผม ตาสุดท้ายผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ถ้าน้องชนะคือผมแพ้เลยตัดสินใจใช้ Shackscale กะจะตีก็ตีให้มันไปเลย แต่สุดท้ายตีมันเกินออก Extreme เองครับ Extreme Finish ตกรอบแล้วครับ แต่ก็เข้ารอบมาได้ 2 รอบแล้วนะ ไม่เป็นไรรอบนี้หมดแล้วเดี๋ยวก็ไปสรุปที่บ้านอีกทีว่าวันนี้ผมใช้ combo อะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้มาช่วยน้องๆดู combo นะครับ นี่มาจัด combo ให้ แต่ถ้าแพ้โทษพี่ไม่ได้นะ กลับมาแล้วครับก็กลับมาจากงาน G3 ที่เดอะมอลล์บางกะปิแล้ว ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยเราก็จะมาสรุปความรู้สึกกับผลลัพธ์ของการแข่งขันในวันนี้นะครับ ที่ถึงแม้เราจะไม่ได้แชมป์แต่เราได้แผลกลับบ้านครับ แล้ววันนี้ผมก็ลงแข่งไปทั้งหมด 2 รอบนะครับ ก็คือรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย รอบเช้านี่ก็เป็น 11โมงครึ่งนะ ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ครับ combo ค่อนข้างที่จะมั่วขึ้นมาก่อนจะแข่ง ก็อย่างที่คาดครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็คือ แพ้ตั้งแต่รอบแรกเลย แล้วก็คู่แข่งเขาก็ดูมีฝีมือมากจริง ๆ แต่พอรอบที่2เนี่ยผมก็มีการจัด combo ใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย combo เนี้ยมันเข้ามือมากเผื่อใครไปลองใช้ตามแล้วมัน work ก็ผมก็ยินดีมากๆเลยนะ ฉลามครับ Shackscale 960 Kick อันนี้เป็น combo ที่ผมชอบมาก Phoenix Wing 760 Low Rush ครับ จริงๆ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยรู้สึกว่าเลยไม่รู้สึกว่ามันจะ work หรือเปล่า ก็เป็น Night Mail 160 point นะครับ จริงๆ ถ้าผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสาย stamina เต็มรูปแบบอย่าง Silver Wolf หรือว่า Wizard Rod ก็อาจจะมีลุ้นมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันผ่านไปแล้ว โอเค ก็เป็น combo ที่ผมใช้ในงาน G3 นะครับ ซึ่งงาน G3 วันนี้ก็เป็นงานที่สนุกมาก และผมคิดว่าผมน่าจะไปบ่อยๆ ถ้าเกิดว่ามีการจัดใกล้ๆบ้านผม หรือผมไปสะดวกอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามไปบ่อยๆ เพื่อฝึกฝีมือ เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วผมขอประกาศเป้าหมายหลังจากนี้ในงาน G3 ผมจะต้องเอา Wizard Rod สีทองมาเป็นของช่องนี้ให้ได้ ไป Go.